มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจอแล้วเศรษฐีคนใหม่ถูกรางวัลที่หนึ่งใน หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทค่ะ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลละ หก ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ สองหกสี่แปดเจ็ดสอง รางวัลเลขหน้า สาม ตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ ห้าหนึ่งเก้า และ หกสองแปด ส่วนรางวัลเลขท้าย สาม ตัว เลขที่ออกก็คือ สองศูนย์สอง แล้วก็ แปดเจ็ดสี่ ค่ะ รางวัลเลขท้าย สอง ตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ สามศูนย์ ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง จากสลากดิจิทัลนะคะ หมายเลข สองหกสี่แปดเจ็ดสอง จำนวน สอง รางวัล สิบสอง ล้านบาทค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกรางวัลจากสลากดิจิทัลค่ะ ทั้งหมดคือ สิบเก้า ใบ รวมเป็นเงินถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทนะคะ เจอแล้วค่ะเศรษฐีคนใหม่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ